สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์หรือ 16-29 กุมภาพันธ์ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและจะบอกด้วยว่าท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมในช่วงระยะเวลานี้ค่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกสิ่งดีๆที่ชาวราศีมังกรจะได้สัมผัสในช่วงระยะเวลานี้ก็คือว่า งานของท่านจะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นมีโชคมีลาภนะคะการทำงานจะไม่ค่อยติดขัดเหมือนช่วงที่ผ่านมาหากมีอุปสรรคและปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ไวค่ะและงานมีความคืบหน้าสามารถคาดหวังได้ช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยแต่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆและจะมีเหตุการณ์ท่านต้องเดินทางเป็นระยะเวลา เป็นระยะระยะท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางนะคะเพราะว่าสำหรับบางท่านเดินทางเพื่อติดต่องานหรือว่าติดต่อเรื่องที่สำคัญมากๆท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะ ปากมีเสน่ห์คนเมตตานิยมชมชอบเป็นช่วงที่ท่านพูดจาน่าเชื่อถือคนฟังจะคล้อยตามพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ท่านใดที่ค้าขายซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะในช่วงระยะเวลานี้หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรเหมาะแก่การออกพบปะลูกค้าหรือว่านัดหมายพูดคุยกับลูกค้าหากค้าขายลูกค้าก็จะติดอกติดใจชอบในการต้อนรับชอบในคำพูดคำเชิญชวนของท่านเขาจะช่วยเหลืออุดหนุนสนับสนุนสินค้าของท่านลูกค้าจะแนะนำกันปากต่อปากช่วงนี้นะคะชาวราศีมังกร หากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ขอให้ท่านพูดคุยด้วยตัวของท่านเอง ขายของเองนะคะ ออก หาลูกค้าอย่านั่งรอลูกค้าแล้วท่านจะมีข่าวดีค่ะให้คนอื่นๆพูดคุยแทน ไม่ดีเท่ากับท่านพูดคุยเองหรือลงมือทำเอง มันอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับชาวราศีมังกร แต่สิ่งที่ท่านจะได้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเหนื่อยพอสมควร ช่วงนี้งานจะให้โชคให้ลาภอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จสำหรับบางท่าน มีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ เป็นช่วงที่ท่านนั้นปัญญาเปิดไหวพริบและไอเดียดี ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษ ท่านทำได้ และให้เร่งลงมือทำและทำด้วยตัวเองนะคะ ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไป เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีค่ะ บ้านรถที่ดินอสังหาจะนำข่าวดีมาให้ คนรอบข้างจะคอยช่วยเหลือท่านดี โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าท่านหรือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา จะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้น เป็นช่วงที่คนนึกถึงท่านนะคะ ท่านจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างาน ใช้ไหว้วานให้ทำนั่นทำนี่เพิ่มขึ้นค่ะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ฉะนั้นอะไรที่ท่านช่วยได้ค่อยช่วยนะคะ บางอย่างหากช่วยไม่ได้ก็อย่าฝืนปฏิเสธบ้าง เพราะเดี๋ยวท่านจะเดือดร้อนซะเองนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น มี connection เพิ่มขึ้น ท่านจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ ที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน มีงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ให้ท่านได้รับผิดชอบนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสในช่วงระยะเวลานี้ซึ่งเกี่ยวกับการงานของชาวราศีมังกรนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีโชคลาภ มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการเงิน มีดวงได้เงินพิเศษ ซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่ได้ได้รับเป็นประจำนะคะ มีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึง ไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้เงินนั้นมา ปากให้โชคให้ลาภ มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ บ้านรถที่ดินอสังหาจะนำพาข่าวดีมาให้ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน support ท่านด้านการเงินค่ะ ผ่อนผันหนี้สินสำเร็จ หรือแม้แต่เอ่ยปากขอกู้ยืมเงินก็จะสำเร็จ หากท่านอยากจะได้เงินจากตรงไหนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ขอเพียงท่านตั้งใจและลงมือทำ ท่านจะได้เงินนั้นมาอย่างแน่นอน ค้าขายขายดีค่ะ มีดวงได้ออเดอร์พิเศษ ซึ่งเป็นออเดอร์ที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ คนที่ท่านรู้จักบางคนจะนำข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้ ท่านจะได้พบเจอกับคนที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้เจอ จะได้รู้จักกับ connection ใหม่ๆ ซึ่งบุคคลคนนี้จะเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือท่านได้ในภายภาคหน้า การเงินดีขึ้นค่ะ หมุนเงินได้คล่องขึ้น บางท่านก็จะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง บางท่านอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น กู้ยืมสำเร็จค่ะ ได้รับอนุมัติวงเงินเพิ่ม หากท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากการเงินของท่านนั้น ในช่วงที่ผ่านมา ค่อนข้างที่จะติดขัดช่วงนี้ท่านดีขึ้นแต่ว่าจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปนะคะและเงินบางอย่างที่ท่านนั้นจะได้ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะไม่ง่ายต้องแก้ไขกับปัญหาบางอย่างก่อนจึงจะได้เงินนั้นมานะคะช่วงนี้นะคะอย่าเชื่อใจหรือว่าอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปในเรื่องเงินเงินทองทองจะช่วยเหลือใครก็ขอให้ท่านนั้น พิจารณาเป็นรายๆไปจะให้ใครกู้ยืมเงินขอให้ท่านนั้น คิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยให้กู้ยืมอย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไปนะคะ จะนำเงินไปทำอะไรร่วมกับใครในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมังกร ท่านก็ต้องทำหนังสือสัญญาตกลงผลประโยชน์ให้ชัดเจนนะคะช่วงนี้ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงนะคะชาวราศีมังกรมีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์จากตัวท่านจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบท่านเมื่อเขาได้เงินได้ผลประโยชน์เขาก็จะไม่ทำตามคำพูดระวังคนผิดนัดเลื่อนนัดระวังคนพูดอีกอย่างแต่พอถึงเวลากลับทำอีกอย่างขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆหากจะเซ็นสัญญาเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามต้องอ่านให้ละเอียดชัดเจนเข้าใจดีแล้วค่อยลงมือเซ็นหากท่านมีความรู้สึกว่าสัญญาไม่ค่อยจะเป็นธรรมห้ามเซ็นเด็ดขาดให้ทักท้วงตอนนั้นเลยนะคะอย่าปล่อยเลยตามเลยเด็ดขาดนะเดี๋ยวท่านจะเดือดร้อนในภายหลังส่วนทางด้านภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้จะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านนะคะงานและบุคคลภายในบ้านค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านค่อนข้างที่จะจุกจิกค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางพบปะผู้คนหรือแม้แต่ออกงานสังคมก็จะเพิ่มขึ้นจะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามาค่ะซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้จ่ายค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างบางคนจะเพิ่มสูงขึ้นการเงินโดยภาพรวมไม่น่าวิตกกังวลใจนะคะมาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะคนโสดสนิทช่วงนี้มีเสน่ห์และเนื้อหอมเป็นช่วงที่ท่านจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะที่สำคัญอยู่ใกล้ชิดใครเขาก็รักและเมตตา ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วช่วงนี้ท่านและคู่ครองจะเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้รักใคร่กันดีค่ะไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีงอนกันบ้างแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตคู่นะคะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบและช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านระมัดระวังนะคะจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวค่ะจะทำอะไรก็อย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไประวังมีดบาดระวังเดินเตะนั่นชนนี่นะคะส่วนทางด้านของการทำบุญนะคะแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บริจาคโลหิต หรือช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลนะคะ หากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญ ก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟ ที่สำคัญเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านโชคดีค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ